ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ชื่นชอบการสะสมหนังเก่าๆ ทั้งในรูปแบบวิดีโอ วีซีดี และ ดี วี ดี ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับนายหนามเตย กับการรีวิวหนังเก่าหนังแผ่นนะครับ ซึ่งวันซึ่งวันนี้หนังที่ผมจะมารีวิวในวันนี้ก็คืออ่าอีกหนึ่งหนังสงครามในตำนานนะครับ กับภาพยนตร์เรื่อง The Thin Red Line ฝ่านรกยึดเส้นตายนะครับ The Thin Red Line นี่ออกฉายในเมืองไทยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ อ่า จะจำหน่ายโดยบริษัท อ่า twentieth Century Fox นะครับ กำกับภาพยนตร์โดยเทเรนซ์ มาเล็กนะครับ ซึ่งเทเรนซ์ มาเล็กก็ขึ้นชื่อแล้วกับการกำกับหนังครับ อ่า ส่วนใหญ่หนังของเทเรนซ์ มาเล็กนี่จะเป็นหนังแนวเอ่อ มหากาพย์นะครับ คือเป็นหนังออก ยังไงแนวกวีนะครับ ถ้าใครใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ของหนังเทเรนซ์ มาเล็กนะครับ ก็จะรู้ว่า หนังเขากับ เหมือนกับ ตัวละครเหมือนกับ ร่ายกลอนอะไรไปทั้งเรื่องนะครับ อ่าเพ้อพร่ำรำพันไปนะครับร่ายกลอนทั้งเรื่องก็ เป็นหนังแบบแนวศิลปะนะครับแบบแนวสวยงามนะครับ แม้กระทั่งหนังเรื่องนี้ก็ตามนะครับ ที่เป็นหนังสงครามก็ยัง สามารถเอา ความเป็นศิลปะกับความเป็นศิลปะทางด้านเชิงกลอนใส่เข้าไปได้นะครับ อย่างกลมกลืนนะครับ แล้วเสน่ห์อย่างหนึ่งของหนังเรื่องนี้คืออ่าระดมพล นักแสดงระดับแถวหน้าของฮอลลีวูดไว้มากมายนะครับ อ่าอย่างที่เช่นอ่าชองเพน นะครับ เอดินบอดี้นะครับ จิมคาวีเซล จอห์นคูแซก จอร์จคลูนี่ เบนแชปลิน วูดดี้ฮาริสัน อ่า นิกโนเต้ จอห์นซีเลลี่นะครับ แล้วก็อีก ดาราดังหลายครับ หลายหลายท่านนะครับ คือว่าที่ว่าโนเนโนเนมาเล่นเล่นตรงนี้ก็ดังแทบทุกคนนะครับ อ่า ก็ ในสมัยนั้นก็ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ก็ มาว่าสมัยไทยชิงออสการ์ก็ยักษ์ชนยักษ์นะครับ ก็ นอกจาก ตัวเต็งออสการ์มี The Thin Red Line แล้วก็จะมี Saving Private Ryan อีกเรื่องนะครับ แต่ปีนั้นก็ น่าเป็นน่าเสียดายก็ The Thin Red Line ก็พลาดนะครับ เข้าชิงรางวัลถึงเจ็ดรางวัลนะครับ แต่ก็พลาดไม่ได้สักรางวัลนะครับ ก็พลาดท่ากับเอ่อ Saving ไปหมดนะครับ ก็น่าเสียดายนะครับ แต่ก็มาได้รางวัลอ่าจากกรุงเบอร์ลินนะครับ อ่ารางวัลหมีทองคำนะครับ อ่ายังยังได้รางวัลมากนะครับเนี่ยเบอร์ลินนะครับ ยัง ผมมาเสียใจเสียดายมากครับ ก็อยากน่าจะแบ่งให้กับเอ่อ The Thin Red Line มากนะครับ ว่า ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยดูหนังสงครามในนี้เหมือนกันนะครับอ่าแล้วก็ มีความสวยงามแล้วก็มีความโหดร้ายในตัวเองนะครับ ไม่กับไม่ประเภทดุดันโฉงชางเหมือนกับเซวิ่งนะครับ นี่ก็จะมีความเป็นหนังอาร์ตในตัวนะครับ กับเรื่องราวที่พูดถึง สงครามในเกาะวาดาคาแนลนะครับ การยกพลขึ้นบกของเหล่าทหารอเมริกานะครับ ที่ว่าสู้รบตบมือกับ ทหารญี่ปุ่นในช่วงสมัยสงครามโลกที่สองนะครับช่วงนั้นก็ ทำเอาก็ มีการสูญเสียมากมายนะครับ แกนนำของเรื่องก็คือ จะเป็นตัวละครของจิมคาวิจิมคาวิเซลนะครับ รับบทเป็น ทหารหนุ่มหัวกบฏนะครับที่ว่า ชอบแหกกฎของกองทัพนะครับ ซึ่งเราไม่ค่อยกินเส้นกับ จ่าของจ่าของตัวเองเท่าไหร่ครับผลหน้าของตัวเองนะครับคือรับบทโดยชองเพนนะครับ ก็ แต่ว่าหลักๆแล้ว เพราะหนังเรื่องนี้มีตัวละคร ที่แสดงมากมายนะครับที่เป็นดาราดังๆนะครับจึงต้องกระจายส่วนของการแสดงบทบาทกันออกไปนะครับ ก็เลยก็ เรา อธิบาย เนื้อหาทั้งหมดของหนังไม่ได้นะครับต้องไปหาชมเองนะครับ มาว่าถึงตัวแผ่นนะครับ ตัวแผ่นของ Thin Red Line นี่อันนี้ก็ ของ ซี วี ดี นะครับ ของ ซี วี ดี International ก็ เป็นลิขสิทธิ์ตัวแรกนะครับที่ ได้มาจากตอนที่ฉายในโรงนะครับ สั่งตรงมาจาก Twenty นะครับ ก็ ช่วงนั้นก็ เมื่อออกมาจากโรงภาพยนตร์ก็จะเป็นระบบ วิดีโอก่อนนะครับ ตอนนั้นก็ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ก็จะเป็นระบบวิดีโอก่อนวิดีโอระบบวิดีโอเทปนะครับ อ่าส่วนแผ่นนี่ก็จะมาประมาณ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับก็ประมาณว่า หมดยุคของวิดีโอแล้วนะครับก็ เปลี่ยนแปลงมาเป็นระบบ วี ซี ดี แล้วก็ระบบ ดี วี ดี แล้วก็ Blu-ray ก็ตามหลังกันมานะครับ แต่ยุคเป็นยุคเป็นหนังแผ่นก็ตัวนี้ครับคือต้นตำรับนะครับ แผ่นก็ ด้วยความยาวของหนังก็ ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสามนาทีนะครับก็ตอนนั้นก็ การบรรจุข้อมูลลงแผ่นก็ จะมี แผ่นแผ่นนึงก็บรรจุข้อมูลค่อนข้างต่ำนะครับจะเป็นระบบ วี ซี ดี นะครับก็ รู้สึกว่าแผ่นนี้ก็จะบรรจุสามแผ่นจบนะครับ อันนี้พูดถึงปกหน้าก่อนนะครับ ปกหน้าก็ทำแบบง่ายๆนะครับ อ่าจะเป็นรูป อ่าตัวตัวละครในเรื่องนะครับแต่ไม่รู้เป็นใครคนนี้นะครับยืนอยู่นะครับ ก็มีชื่อภาพยนตร์ทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะครับ แล้วก็อ่ารางวัล ทั้งว่าชื่อเขารางวัลเขายิงออสการ์นะครับเจ็ดรางวัลแล้วก็รางวัลที่ได้มาคือรางวัลหมีทองคำนะครับ ที่เบอร์ลิน ชื่อนักแสดงหลักๆนะครับ แล้วก็ ของ ซี วี ดี นะครับอ่าอันนี้สติ๊กเกอร์เรืองแสงนะครับ คือรับประกันว่าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยครับ ทางปกหลังก็ทำมาง่ายๆนะครับ คือง่ายอาจจะบอกอาจจะง่ายเกินไปนะครับ มันเกินเหมือนปกหน้านะครับ เนี่ยมีรูปเดียวนะครับ ก็สื่อความหมายว่าเป็นหนังสงครามนะครับ แต่น่าจะมีแจกแจงรายละเอียดอะไรมั้งนะครับอ่านี่นี่จะมีภาพคัดซีมาจากหนังเล็กๆอะไรมานะครับ เออเขาเล่นมาภาพเดียวโดดๆเลย ก็มาโชว์ที่นะครับรางวัลนี้ เข้าชิงเจ็ดรางวัลออสการ์นะครับ แล้วก็เรื่องย่อภาษาไทยนะฮะ ตอนนี้ก็นักแสดงทีมงานผู้กำกับนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะ ภาคไทย แล้วก็ข้อมูลคร่าวๆนะครับของตัวแผ่นนะครับ วันเดือนปีที่ผลิต สติ๊กเกอร์นะครับ ยืนยันว่าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก ซี วี ดี นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับด้านในก็หน้าแรก ก็บรรจุของแผ่นนะครับ แผ่นหนึ่งแผ่นสองนะครับ สกรีนหน้าปก เหมือนกับสกรีนที่ที่แผ่นเหมือนหน้าปกนะครับ ก็รู้สึกว่าแผ่นนี้จะทำไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะครับ มันทำออกเป็นโซนเดียวโทนเดียวกันหมดเลยนะครับชื่อหนัง รหัส มันรหัสของแผ่นนะครับ ใช่ครับแผ่นที่สามก็บรรจุอยู่แผ่นเดียวนะครับ นะก็เหมือนกันครับเหมือนกับสองแผ่นแรกนะครับ ก็ ยังไม่หวือหวาเท่าที่ควรนะครับ หนังระดับคลาสสิกขึ้นหิ้งนี้นะครับก็น่าจะ จะทำให้แบบ น่าจะหวือหวาสวยงามกว่านี้หน่อยนะครับ แต่ยังไงก็ต้อง ของต้องมีนะครับสำหรับนักสะสมทุกท่านนะครับ ที่ชอบ หนังระดับรางวัลนะครับ ซื้อเก็บไว้ขึ้นหิ้งนะครับ กับหนังเรื่องนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนนะครับ ทั้งรูปแบบ เอ่อวิดีโอ วีซีดี และ ดี วี ดี Blu-ray นะครับ ถ้าหาเก็บสะสมได้ก็หาเก็บไว้นะครับ ดูหนังดีแบบนี้อ่า สมัยนี้ก็ไม่ค่อยจะมีครับ หนังระดับรางวัล แล้วก็ระดับที่ว่า รวมดาว ดาราฮอลลีวูดในยุค เก้าสิบ นะครับ ต้องเรื่องนี้นะครับ The Thin Red Line นะครับ อ่าหนังดวงใจผมเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวพูดมาเนี่ยผมก็มีอยู่แผ่นเดียวนะครับ ก็อยากได้อยู่อยากได้ทั้งวิดีโอทั้ง ดี วี ดี ทั้ง Blu-ray นะครับ แต่มาถึงตอนนี้ก็หาซื้อได้ยากแล้วนะครับ ตามตามเว็บไซต์ก็ไม่ค่อยมีจะมีขายนะครับ เพราะว่า ถ้าใครมีในมือก็มีใครอยากจะปล่อยนะครับ หรือมีก็จะราคาค่อนข้างสูงอยู่ อ่า ก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวอ่าหนังสงครามในตำนานนะครับ ก็ ข้อมูลได้ผิดพลาดหรือคำพูดคำใจคำพูดคำจาใดก็ไม่สุภาพก็ขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับ ฝากให้กำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปหน้านายหนำเตยจะมาแนะนำหนังแผ่นเรื่องอะไรอีกก็ ช่วยติดตามรับชมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ